ครับยังมีความเข้มข้นอย่างต่อเนื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนนะครับ ล่าสุดเนี่ยวันเมื่อวานนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักนะครับนำโดยบลูมเบิร์กเนี่ยเขารายงานอ้างคำสั่งของรัฐบาลกลางจีนนะเขาสั่งการให้สายการบินทั่วประเทศของจีนทุกๆสายการบินเลยนะครับทุกๆสายการบินเลยที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยงดรับการส่งมอบเครื่องบินที่อยู่ระหว่างสัญญาการส่งมอบลำใหม่เนี่ยที่ซื้อสั่งซื้อจาก Boeing งดรับโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ Boeing ก็เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันอย่างที่เราทราบเป็นอย่างดีถูกไหมครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้งดสั่งซื้ออะไหล่ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆอะไหล่ของเครื่องบินเนี่ยที่เป็นเครื่องบิน Boeing เนี่ยนะครับงดซื้อด้วยจากอเมริกาด้วยนะครับแน่นอนว่าคำสั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการตอบโต้นะครับเป็นการตอบโต้ของการขึ้นภาษีของทางสหรัฐก็ทรัมป์ณตอนนี้ตัวเลขเนี่ยที่ทรัมป์ขึ้นอยู่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จีนนั้นขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ประเด็นคืองี้ฮะมันก็มีเครื่องบินที่รอการส่งมอบเนี่ยอยู่พอสมควรทีเดียวทีนี้มีการเปิดเผยจาก Boeing นะสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าเอ๊ะสามสายการบินเนี่ยที่รอการส่งมอบเนี่ยส่งมอบเจ้าเครื่อง Boeing เนี่ยนะครับก็จะมีทั้ง China Southern Airlines นะครับเซียเหมิน Airlines นะแล้วก็มีแล้วก็สายการบิน Air China นะครับในเร็วๆนี้เลยเนี่ยไม่กี่สัปดาห์เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าจุดสำคัญเนี่ยท่านผู้ชมตามรายงานเขาระบุนะว่าที่จีนเนี่ยในหลายๆสายการบินเนี่ยเขาใช้เครื่องบิน Boeing มากกว่า Airbus นะครับในหลายๆสายการบินนะดังนั้นเนี่ยโอเคเครื่องบินนั้นส่วนหนึ่งแต่ระหว่างนี้ล่ะแล้วอุปกรณ์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไหล่ต่างๆที่เขาขอให้ระงับการซื้อด้วยเนี่ยมันจะยังไงทีนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมท่านผู้ชมครับหลายคนสอบถามว่าโอ้โหจีนเนี่ยเขาเป็นเบอร์สองของโลกนะเขาจะไม่มีอะไรจะผลิตเองเลยเหรอนะครับจริงๆมันมันมีบริษัทบริษัทหนึ่งนะหลายคนอาจจะพอทราบนะครับเขาเรียกบริษัทโคแม็กซ์อ่าโคแม็กซ์โคแม็กเป็นโคแม็กเป็นเป็นกึ่งกึ่งรัฐวิสาหกิจของจีนนะครับเขาผลิตเครื่องบินพาณิชย์เหมือนกันแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็วิเคราะห์ว่าสายการบินส่วนใหญ่เขายังใช้ของ Boeing อยู่แล้วถ้าจะผลิตเพื่อใช้ในประเทศอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไม่คุ้มหรอกนะครับคือมันต้องขายต่างชาติด้วยอ่ะแล้วถ้าสายการบิน Made in China เนี่ยมันอาจจะหาลูกค้าได้ไม่ง่ายเท่าเพราะว่าสายการบินในประเทศเนี่ยเขายังใช้ตัว Boeing กันเป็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 นหลักเป็นเยอะอยู่เลยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะกระทบสายการบินที่จีนขนาดไหนกับมาตรการนี้นะล่าสุดทรัมป์ออกมาบอกโหด่าจีนเลยครับละเมิดสัญญาทรัมป์ด่าจีนกันจุยเลยโอ้คุณ